เปลวไฟเตรียมตัวให้พร้อม ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กำลังจะระเบิดความมันส่งท้ายเดือนตุลาคมนี้ เตรียมพบกับการแข่งขันสุดเดือดของเหล่านักสู้ผู้กล้า ยี่สิบสี่ ชีวิต ที่จะมาแลกหมัดแลกแข้งให้สะใจผู้ชมทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ การแข่งขันจะถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เริ่มคู่แรกตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป คู่เอกของรายการนี้พลาดไม่ได้เลย เป็นการรีแมตช์สุดมันระหว่าง สุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่ง กำปั้นหมัดโหดวัย ยี่สิบเก้า ปีจากมหาสารคามกับคู่ปรับเก่า เดโชปอบริรักษ์ นักสู้หนุ่มฟอร์มดีวัย ยี่สิบสอง ปีจากสงขลาในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท น้ำหนัก หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์ งานนี้บอกเลยว่าห้ามกระพริบตา และยังมีคู่เอกภาคอินเตอร์ที่น่าจับตามอง รุซัมยูนูซอฟ ดาวรุ่งไร้พ่ายวัยเพียง สิบแปด ปีจากรัสเซียที่โชว์ฟอร์มชนะรวดถึง ห้า ไฟต์บนเวทีแห่งนี้จะมาปะทะกับเพชรสุมวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ นักสู้พลังแกร่งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากนครศรีธรรมราชในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทเช่นกัน ก่อนจะไปมันกันถึงขีดสุดสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬาเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดของ ONE Championship ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการดูแลสุขภาพของนักกีฬา แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจหากนักกีฬาชั่งน้ำหนักหรือวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงเรื่องการชดเชยน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดและความเป็นมืออาชีพของทีมงาน และแล้วก็มาถึงผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทั้งหมดที่คุณรอคอย คู่เอกมวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์ สุริยันต์เล็กพอเย็นยิ่งชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ เดโชปอบริรักษ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ คู่รองมวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ปอนด์ กฤษณะดาวเด่นมวยไทย ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ปอนด์ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์ บัวเขียวปอเปาอิน ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ แมมมอสสอสละชีพชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ปอนด์ มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ โมฮัมเหม็ดตาฟิกชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์ กาเบรียลเลโมรามชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ปอนด์ น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัย ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์ อิคิวซังสอสละชีพชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ปอนด์ ดาวแดงเอนนี่มวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ปอนด์ มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์ รุซัมยูนูซอฟ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอนด์ เพชรสุมวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอนด์ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์ จูช่วยชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ปอนด์ อาเธอร์คลอปชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอนด์ กาเบรียลเปเรราชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ทากุชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอนด์ การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอนด์ อเล็กซานเดอร์ขานชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ เซอิยามัสดะชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอนด์ จีเชงฟีบิโลชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ปอนด์ แมดิสันคลัตชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ปอนด์ การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอนด์ ชาซาดาอาตาเอฟชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เมรับแมมแม่ซาดาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ปอนด์ อย่าลืม ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ช่องทางการรับชม ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship เฉพาะบางประเทศ watch dot onef dot com เฉพาะบางประเทศ สำหรับแฟน ๆ ที่อยากไปเชียร์ติดขอบสนาม สามารถจองบัตรเข้าชมได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนี้ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย